แม่สามีให้ของขวัญนุ้ยสุจิราค่ะ ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดนะคะ แม่สามียกสมบัติให้กับนุ้ยแล้วล่ะค่ะดาราสาวคุณแม่ลูกสองอย่างนุ้ยสุจิรา เธอแต่งงานกับหนุ่มปอนชยพลค่ะ เขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มทายาทเศรษฐี หลังจากที่ทั้งสองแต่งงานกันก็มีลูกด้วยกัน2คนก็คือน้องระดาและน้องระพีค่ะ ทั้งสองได้รับของขวัญจากคุณย่ามาริกา ซึ่งเป็นของขวัญที่มีค่ามากๆค่ะสำหรับดาราสาวอย่างนุ้ยสุจิราเธอเป็นอีกหนึ่งนักแสดงอารมณ์ดีค่ะ เป็นพิธีกร เป็นนักธุรกิจ ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 39 กันแล้วนะคะ เธอมีดีกรีเป็นถึงนางสาวไทยประจำปี 2544 ก่อนที่จะได้มาเป็นนักแสดง มีผลงาน ละคร ภาพยนตร์ ซิทคอม เพลง พิธีกร และมิวสิกวิดีโอค่ะ เรียนจบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์นั่นเอง ป.โทเธอจบจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะเศรษฐศาสตร์การเมืองค่ะ มีผลงานเรื่องแรกก็คือสตรีเหล็กในปี 2543 ซึ่งวันนี้เราไม่พลาดค่ะ จะพาทุกท่านนั้นมาชมเรื่องราวของเธอกัน ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวค่ะ แบบมีความสุขและพร้อมหน้าพร้อมตา เธอได้เงินทุนจากแม่สามีเลยละค่ะ สร้างโรงเรียนสอนภาษาต่างประเทศให้กับลูกมากกว่า 1,200 ล้านบาท โดยโรงเรียนแห่งนี้ชื่อว่าโรงเรียนไทยอินเตอร์เนชั่นแนลสคูลค่ะ โรงเรียนของเธอมีคำขวัญว่าสำนึกไทย สร้างไทยสู่สากล โดยเน้นสอนการหลักสูตรต่างๆเนี่ยตามของอเมริกา ซึ่งค่าธรรมเนียมการศึกษาต่อปีการเตรียมอนุบาลปีละ 300,000 บาทนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ